เฮ้ยโอ้โห
อ้าวเสร็จโจร
รถมันแรงรถมันแรง
ไม่เห็นคนว่ะ
อ้าว
เฮ้ยคนคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนยิงเรา
ปั๊ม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 ลงไปเลยลงไปเลยมันไม่ได้ยิงเรา มันยิงคนอื่น buggy buggy buggy
อ่ะเฮ้ยบักกี้ บักกี้บักกี้ เฮ้ยจิ้ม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 
ไอ้กล้องกูว่ากูจะ stream วันละแปดชั่วโมงเว้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบาก เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ดีนะ
stream ตอนเนี้ยสองชั่วโมง
ผมตื่นเช้าเว้ยแต่ผมมันไม่มีเพื่อนเล่นก็เลยไม่ได้ไม่ขึ้น
เออเออกูเข้าใจมึงเพราะว่าตอนเช้าตื่นมากูก็ขี้เกียจเล่นเว้ยคือมันเหมือนแบบ
นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดไหมครับ
กูทำอะไรวะจะเล่นดีป่ะวะ <laughs> กูจะเล่นดี
เออ ตื่นมาทำอะไร
ใครฆ่าหมา
ดีป่ะวะแล้วกูจะเล่นกับใครดีวะ
เอาจากงั้นแหละ
เฮ้ยคนละเรื่อง
เออ
จานลมนั้นแหละ
คนละเรื่อง
อารมณ์เดียวกันอะเวลาตื่นเช้าอะ
ก็เลยนั่งโง่ๆดูหาอะไรดูก่อน
เฮ้ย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 
อ๋อ
บอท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 
ว้าว หนูแถวนี้มันมี
โอ้
เอ้ยโอ้โห
บอทเกิน
หนูหนู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีคนด้วยตรงนี้มีคนด้วย เฮ้ย
ตรงไหน ยามรอบ
เฮ้ยเอ้าตายเลยตายเลย
เฮ้ย
โชคดีนะที่รอด
เฮ้ยอันนั้นอะคนอันนั้นอะคนจริงหกหลังอะ เอาดิ
หลังวิ่งไปอยู่
ไอ้นี่มันลงมาคนเดียวนะตัวที่พีทิ้งไว้อะ
Marked a location.
เห็นไหมที่มาเนี่ยมันเอาลูกซองมายิงคนด้วย
ฆ่ามันกัน
เอาเลยพีท เปิดก่อนตาม
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่
ปล่อยพีท
ไอตัวนี้ไม่ใช่ไอ้นี่มันคือบอทไหม
รอหกหลังนะ
ใช่ บ้านบ้านนี้ตัวนึง
Watch out!
มีมีเนตมีเนตแป๊บนึง
มัน โผล่มาแดนนะล็อกให้อยู่อ่ะยิงปลาเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปปา
หน้าต่างขวานะ ชั้นสอง
เฮ้ย กลางเมืองอะมีคนด้วย
แป๊บนึง ปาไหน
อืมอืมอืม ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
Watch out!
นอนนอนอยู่ริมกำแพงเลยชิดชิดเลย ชิดห้องเลย
คือ
ในในห้องเล็กเนี่ยนะ
ไม่ห้องนี้ห้อง นี้ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
Watch out!
โหใช่
โถเลย เข้าไปแล้ว
ไปดิ
งัดมันเลย
มันเพิ่มเลือดอยู่
ห้องเล็กใช่ มีคนยิงจากแหลมเหมือนกัน
โอ้ตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ นะทุกคนมีใครเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
ศพมันศพมัน
เอ็มโฟร์เหรอมา
เอาเลยพี่ผมเล่นเอ็ม
เฮ้ยกล้องเอาเปล่า
เจ็ดอยู่โอ้ก็เล่น เอ็ม เจ็ดก็เล่น เอ็ม เจ็ด
เออคือมันอยู่ห้องเล็กไว้กล้อง กูสะบัดสะบัดระเบิดทิ้งจะได้เฮ้ยเศรษฐีมีกล้องระวัง
อ๋อเออว่ะ ถูกแล้ว โอเคเห็นแล้วชั้นสองตรงนี้เลย
Watch out!
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยให้ อยู่ในห้องหรืออยู่ระเบียง
เฮ้ยมันระเบียงแล้วมันมาระเบียงตรงประตูเลย
สองตัวเลยระเบียงตัวหนึ่งระเบียงตัวหนึ่ง
ตรงไหนมาร์คดิ
ตรงนี้ตรง
Watch out!
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
เนมาพิษเนมา
อ่าอ่า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มันเข้าไปแล้วนะมันเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวระเบิดให้
หามุมวิ่งอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวสโมกให้
มาเดินนะ
ทืบทืบ ทืบ
รอไปโก้น็อกตัวมาละ
ไม่ไม่รอน็อกก่อนก็ได้นะตัวเดียวนี่
โอ้โห
เฮ้ยบ้านนี้มีคน ด้วยบ้านนี้มีคนด้วยไหม
กล้องเห็นก็สองนะ
กูเจอละบ้านนั้น
นั่นไงชั้นสอง
เออรอเพื่อนชุบรอเพื่อนชุบเพื่อนมันต้องลนลานแน่นอน
อ๋อ ดาวแล้วดาวแล้วตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่บ้านใต้โบสถ์บ้านใต้โบสถ์ตรงนั้น
อ๋อบ้านบ้านนี้น็อกบ้านใต้โบสถ์น็อก
เฮ้ยเฮ้ยบ้านระเบียงยิงบ้านระเบียงยิง
วิ่งเข้าระเบียง อ่ามาดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
โอ้ดาวเลย
ดึงไปดึงไป ไม่แล้วตัวที่ยิงน็อกอะบ้านไหนวะ
บ้านใต้โบสถ์พี่บ้านสองชั้นน่ะ
เหมือนไอพีทมันเขินนะเนี่ยเขินสิ
อ๋อ
<laughs>
น้องน้องน้อง
อ๋อมีบ้านเศรษฐีตัวหนึ่งแล้วก็บ้านระเบียงตัวหนึ่งรู้แล้วรู้ตำแหน่งแล้ว อ๋อน็อกไปตัวหนึ่งเศรษฐีเหลือบ้านระเบียง
แป๊บนึงกูโดดขึ้นหลังคาได้
ไปทืบเลยไหม ทืบแม่งเลย
มันคานไม่ให้เพื่อนละ
บ้านระเบียงอยู่ไหน
บ้านระเบียงสีเหลืองครับพี่
เฮ้ยโดดโดดไป market แล้วก็พีทพีท
ชั้นล่าง
โอเค
ไป market
โอเคโอเค
เฮ้ยมันไป market แล้วอะ
ต้องเดินซ้ายนะ
ไม่ไม่บ้านชั้นเดียว ตาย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 
อ๋อบอทนั่นเนี่ยใช่ปะ
ไม่คนคน
อ๋อหมด
ไปไปเก็บของเลย กลางเมืองมีใครฟาร์มไหมยังเดี๋ยวไปฟาร์มแหลมนะ
โอเค นะ
ให้เราเล่นเล่นให้เล่นแบบกลางวงไปเลยก็ได้กล้อง
โอ้โห
เอ้ยไม่มีคนฟาร์มเอ้ยมีคนฟาร์มว่ะ
จิ๊กซอว์รถจอดอยู่อะ
มาดิ
ขอโค้ดความไวหน่อยครับ
รถขับอยู่ตรงนี้ด้วยป้าแอล
เออเออไปไปตรงที่รถขับกล้อง ขับข้างหน้าอยากอยากสเปรย์บนรถ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์มีไหมจิ๊กซอว์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จิ๊กซอว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ไปไปกลับไปหาจิ๊กซอว์เถอะถ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
airdrop ว่ะ airdrop ว่ะ
เผื่อเผื่อไปดรอป เห็นมีเวลเฮ้ยเห็นได้เห็นแหละอ๋อไปเอาไอ้ดรอป
เฮ้ยเห็นอะไรแล้วมันไป airdrop เว้ยมันไป airdrop อยู่ในน้ำไอ้กล้องเออข้ามไปยิงแม่งเลย
ไม่มันอยู่สายมือมันอยู่ป้อมเห็ดปะเนี่ยโน่นฝั่ง
นี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้โห
นู้นนะฝั่งนู้น
ขับไปแล้วตรงฝั่งนู้น
มันอ้อมไปนู่นเลยอ่ะ
airdrop อยู่ในน้ำมันจะลงไปเอา airdrop จริงเหรอวะ
เลย
ไม่ไม่ฆ่ามันไงพี่
เฮ้ยมันจอดว่ะกล้อง เฮ้ยมันเห็นเรา
เฮ้ย
นั่นน่ะ
กล้อง
มันหิวเฮ้ยมันมันมันมองเรามันใส่ชุดลายพราง
เฮ้ยมันนอนมันนอน
มันนอนสเปรย์แล้ว
โอ้ยกล้องไม่เบรกล่ะเฮ้ย
ขับขึ้นเขานะ
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวเจ็บโจ
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
ไหน
อ๋อเห็นเมื่อกี้ขับผ่านไปคันนึง
เฮ้ยข้างหลังม มาด้วยทุกคน เฮ้ย เอ้า ดาวได้ยังไงวะกำลัง
บนหัวบนหัว
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ภาพมันค้าง โอ้โห
ผมดึงหน้ารอฮะ
ดึงดึงดึงรอให้หน่อย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตัวเดียวนี่หว่า
เฮ้ย ข้างหลังมี buggy มาด้วยทุกคน
เจ็บหนักเหมือนกัน ขับไปแล้วขับไปแล้วข้างหน้าอ๋อมันขับมาตัวเดียว ขับมาตัวเดียว
ค้างใช่ เมื่อกี้มันค้าง
เฮ้ยฝั่งตรงข้าม ตรงไหนก็
ขับไปทางบ้านนะพี่โก้
Marked a location.
ไหนวะ
Watch out!
โน่นโน่นโน่น
ไปแล้วไปแล้ว ไม่แล้วตรงข้ามที่ยิงเรามันอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ดีไม่มันปิดเองเฉยว่าแล้วพูดคุยกัน
Watch out! Watch out!
มีไม่ล้มมี
ขับมา พี่ตัวเดียวตัวเดียว
อ่า
หน้ากู ตายเลย
แค่เสียงพอ อ๋อ
Watch out!
หลังถังถัง
แป๊บนึงนะ
อ๋อโค้ดความไวน่ะอยาก
ไหนวะ
โค้ดมันใช้ไม่ได้อ่ะโค้ดมันเสีย
กูมองไม่เห็นวะ
เป็นไร ตรงถังนะพี่โก้ โอ้โหแค่ปืน
ไปดีไปดีไปชาร์จเขาก็ได้ ไม่เราไปชาร์จมันได้เลยเว้ยมันมีมีแค่ตัวเดียว
เปิดไว้นะอาบน้ำให้หมาก่อน
รถขวาพี่โก้เห็นปะ
ได้เลยครับ
รถขวาไหน
โอ้โหยกประโยค
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเอาเอาเอาขวาก่อนก็ได้กล้อง
เติมน้ำมันให้ บูทไปเลยบูทไปเลย
โอเคบูทไปเลย
นะมีถังเดียวนะเติมไปแล้วนะ
อ่ากล้องมีถังหนึ่ง ไม่รู้มันจอดจอดหรือเปล่านะ
เออขับขับเฉียวเนินขึ้นไปก่อนก็ได้ใจมันมันมันจอดก็ ไม่เห็นคนว่ะเฮ้ยคน
เออประกบซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยขับวนอีกรอบนึงเอาจอดเหรอ
อาจจะวนนะ
ขับวนไป
มันมัน
ตายตายตาย
นี่แม่ อ๋อมันหมดดีกว่า
เฮ้ยคันนี้มีคันนี้มี
ยังสวยของมันของมัน
Let's go Let's go
ทำร้ายได้ก่อน
น้ำร้อยดวงด้วยนะครับจากพี่
ขอบคุณ
พี่หนอนน้อยพี่
หกสิบเก้าดวงจากคุณพีทด้วยนะครับเอ้ยคุณพัดเหรอฮะ
เปิดก็เลยไหมครับเปิดเปิด
นะครับสวัสดี
รถรถที่ฝั่งตรงข้ามพี่โก้กำลังข้ามมาอยู่ปั๊ม
อ่าได้ได้ได้ จอดเปล่า
ตั้งด่านปะ รถมันบั๊มเหรอ
ขับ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 
ใจเป็น
มอไซค์มอไซค์ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ลงมาล่ามัน
ไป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  เฮ้ยอืมตีข้าวโพดเหรอครับโอ้โห
อ่า เฮ้ยนอนนอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยมันมันนอนมันนอน
นี่ไง
ยี่แตก
เดี๋ยว
ลมล้วนๆเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนยิงเรา
ปั๊ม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 ลงไปเลยลงไปเลยมันไม่ได้ยิงเรามันยิงคนอื่น
อ่า เฮ้ยบักกี้บักกี้บักกี้
บักกี้บักกี้บักกี้
เฮ้ยกี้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 
อะไรกันเนี่ย <laughs> อะไรกันเนี่ย
หมดไปก็
โอเค
ยิงรู้มกไป
โอเค
ไอ้เหี้ยมันมั่วชิบหายเลยกี่ตี้แล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่ buggy มันเจ็บหมดเลยทีเนี้ยเฮ้ย
ไอ้รถรถมา
มีปัญหา
เหี้ยตกใจหมด
โหเฮ้ย กระสุนกูหมด อ่ะโอเค
มันมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
ผมดึงยาอยู่ผมดึงยาอยู่
หมดแล้ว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 พีทหมดแล้ว
แล้วเหรอ
โดนตัวใกล้ไปตกใจหมดไอ้เชี่ย
ตกใจหมดเลย
ไม่ยิงตัวนั้นเลยวะก็
ตกใจหมดเลย
ฮะตัวใกล้ผมไม่เห็น
โอเคโอเคเดี๋ยวชุบเองพีทไม่เป็นไรเฮ้ยเราเอารถดาเซียดีกว่าวะ
บังเอิญบังเอิญ
ไม่เขามีคนนอนอยู่แล้วกล้องตอนมึงจอดรถกูเห็นคน
เออ นี่แหละบังเอิญเจอคนนอน
กูเห็นมันนอนนอนอยู่ตรงเนี้ยตัว
ดุ้งเลย
นึง
Watch out!
เออใครยิงวะ
บนเขาบนเขา
ตรงนี้ตรงนี้
Mark the location.
เฮ้ย นี่แน่ มันแตกมันแตก
ไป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  กดไว้กดไว้
โอเค
เหยียบเหยียบเลยอ่ะ เก็บไม่ได้นะ
เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาให้
โอเค
ตายตายตาย ก่อนหน้านี้มันบวกอยู่กับใครไม่รู้นะ
อ้าวเหลือสองที่แล้ว
เดี๋ยวสองคนเหลือสองคน
บ้านไม่มีบ้านไม่มีเฉย
เออ คนพูดผิด
มักกี้ใครวะเนี่ย ที่ขับมาชน
เฮ้ยหน้าพีทหน้าพีทนี่ไอเต็มเลยสองตัว สองตัวครบเลยเอ้าชนขับรถชน เอ้ามันจะกระทะมันจะเอากระทะอะโก้
ใช่เหรอคุยกับมันก่อน
จะเอากระทะใช่
ขอจูบเพื่อนก่อนขอจูบเพื่อนก่อน
เอ็นครับพี่
โยนกระทะกันไหมโยนกระทะกันไหม
เกือบชนนี้เกือบชนชน
พี่เปิดไมค์คุยกับผมหน่อยดิพี่
เราเรามาโยนกระทะกันโยนกระทะกันไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ครับพี่
ได้ครับได้ครับ
นี่
โอ้ยพี่ผมดีใจมากเลยเจอพี่เนี่ย
แจมเลยแจมเลย
ไอ้ยห้ามห้าม
เดี๋ยวถอด
แจมเลย
ห้าม
ถอดปืนก่อน
ห้ามใช้ปืนนะ
เดี๋ยวผมถอดปืนให้ดูเลย
ใครใครไปก่อนคนแรก
โอ้ย
ใครใครจะไปก่อนคนแรก
ไอ้ยเติมเลือดก่อนเองเติมเลือดก่อน
โอ้ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้
อ่ะ เอาเอางี้แล้วกันเองดวลกระทะกับพีทไปก่อนละกันพี่เพราะว่าพี่คือ number one เรื่องกระทะถ้าหลุดรอดมาจะเจอบอส
เราเรามาโยนกระทะไหม
ใช่เหรอครับใช่เหรอครับ
ผมเดี๋ยวค่อยเก็บงานทีหลัง
ไอไอไอ
ใช่ครับใช่ครับ
โยนกระทะไหมโยนกระทะไหมหนุ่ม โยนกระทะกันไหม ไม่ตอบ ไอ้ <laughs> หนุ่มไอ้หนุ่มได้ยินไหมไอ้หนุ่ม
ครับครับพี่
โยนกระทะกันไหม
ฟาดเลยฟาดเลย
พี่เราชุดสีเดียวกันทำไมเราต้องฆ่ากันด้วยพี่
แล้ว เนี่ยโยนแบบนี้กันไหม อะไรนะ
โอ้ยโอ้เต็มหน้า
โอ้ย โอ้ยเราเดินเราเดินเล่นดีกว่าพี่เราเราคนไทยเหมือนกันนะ
หนุ่มไอ้หนุ่ม เฮ้ยผีอะไร
เฮ้ยเพิ่งสังเกตในกระทะผมมันมีรูปคนว่ะ
โย ตกลงเอาไงทุบ
เฮ้ยโคตรเท
หรืออุ้ย
่ดูดิ
อุ้ยกระทะ
ทุกคนเห็นปะ
มา
อะไรนะใครอะใครอะคนไหนอะคนไหน
เรากระทะก็ไปแล้ว ใครใครจะตีก่อนใครจะตีก่อน
เอาเราชุด
ถอดเกาะเลยเหรอ
เอาชุดสีเหมือนพี่อะตีก่อน
อันนี้ไงพีทตีกันก่อนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง ถอดถอดถอดเกาะด้วยเหรอ ถอดเกาะถอดหมวกเหรอเนี่ยเหรอ โอเค
เนี่ยดูก็รู้ผมรักจีนายขนาดไหนหน้ากากยังเหมือนกัน
นายเอาโยนโยนโยนหรือทุบเลยโยนโยนหรือทุบโยนหรือทุบ
เป็นแฟนคลับตัวจริง
ทุบ
ฮะหนุ่ม
นี่หว่า
ก็ได้พี่ทุบก็ได้
อ่าทุบก็ได้มา
หวานหวาน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสอนเชิงหน่อยเดี๋ยวสอนเชิงหน่อย จะสอนเชิงแล้ว นี่นี่มามาหนุ่มมาหนุ่มนี่เอสเอสเอส
ไอ้กล้อง ถ้าพีแพ้มึงไปจัดการเลยนะ
เอส ไป
ยิงเลยไหม
นี่แน่นี่แน่
มึงก็กระถากับเขาดีเฮี้ยมึงจะไปเกรียนเขาทำไมนะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงค้างค้าง
อันหนึ่ง อาบน้ำก่อน
มึงติดนิสัยดีมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย มามาพร้อมแล้วพร้อมแล้วไอ้นุ่มไอ้นุ่มพร้อมแล้วไอ้นุ่มเอ้ยนุ่มโยนโยนกันนะเอ้ย อ้าวโดเลยโดเลย เต็มเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มเอาเก็บไม่ได้
โอ้ยโอ๊ย
เอาเอา
กู
เอาไอ้นุ่มไอ้นุ่มไปไหนไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่มเบ๊ เบ๊ เบ๊ไอ้นุ่มไปไหนเอ้ย นุ่มรอก่อน เอ้าค้างค้าง เอ้า มันวิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยไปไหนไปไหน รอก่อนรอก่อนครับรอก่อนไปไหนอะไปไหนอะรอก่อนครับ รอก่อนเดินเดินช้าๆหน่อยครับเดินช้าๆหน่อย จุกเหรอจุก จุกเหรอไอ้โดมเลย ยังไงต้องฆ่าเลยไหม ฆ่าทิ้งเลยไหม
ต้องแพ้แล้วต้องโดนเผาแพ้แล้วต้องโดนเผา
โอ้เอะ
เอ็งเอ็งมีกระทะปะเนี่ยเออคว้ากระทะขึ้น
ต่อ
ได้
มาสู้
ไปยังไงต่อไปยังไงต่อไปยังไง
เดี๋ยว เอ่อผมขอ ผมเลย
เฮ้ยมันต้องศึกกระทะดิ
อะไรนะ เอ็งเอ็งบอกว่าอะไรนะให้ทุบเองเลยเหรอ
เยียเลยการถ่ายรูปว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทุบ
ผมไปไปแบบไปดีๆเลย
เออ ถ่ายรูปก่อน
โอเคโอเค
โอ้โห
โอเคปุ๊บปลาใส่หัว
เพื่อตายเลย ตายเลย
อืมเรียบร้อย ลาก่อน
เออปิดงานอย่างไว
เกมนี้สนุก
เฮ้ย ยิงกันเยอะจังวัดแต่ละคน